สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะพามาดูผักบุ้งในกระถางที่บ้านแม่มะลิซ้อนกัน นี่ผักบุ้งนี้ปลูกแล้วก็เก็บกินหลายครั้งแล้วนะคะ เห็นร่องรอยการเก็บไหมคะเนี่ย อันนี้รอยตัดนะคะ รอยตัดกินเมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้ว อันนี้ก็รอยตัดตั้งนานแล้วล่ะค่ะ เนี่ยพอตัดกินแล้วเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ตัดกินได้เรื่อยๆนะคะ ปลูกตัดกินจนกว่าคนต้นเขาจะเน่าตายนะคะ แต่รับรองค่ะ ปลูกครั้งหนึ่งนี่กินได้หลายเดือน กินได้เกือบปีนะคะ นี่ร่องรอยการตัดกินแล้วเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ ปลูกผักบุ้งนะคะ ไม่ต้องปลูกหลายครั้ง ปลูกแค่ครั้งเดียวก็เก็บกินได้เป็นปี โดยเราไม่ได้ถอนต้นกล้าเขาขึ้นมา เราก็ตัดหรือว่าเด็ดเอาเฉพาะต้นกับยอดเขากิน ก็โดยการเด็ดหรือตัดให้เหลือต้นตอไว้ประมาณ สองเซนติเมตรนะคะ ให้เหลือต้นตอไว้ประมาณ สองเซนติเมตร แล้วต้นตอเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ แตกยอดให้เราเก็บกินอีกหลายครั้ง เก็บกินได้เป็นปีนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะเก็บผักบุ้งเหล่านี้ไปผัดผักบุ้งไฟไม่แดงนะคะ เพราะว่าแม่มะลิซ้อนจะไม่ผัดเหมือนในร้านอาหารนะคะ ก็จะเก็บผักบุ้งไปผัด นี่ผักบุ้งนะคะ เก็บมาได้เยอะค่ะ พอเก็บผักบุ้งก็เหลือบไปเห็นถั่วฝักยาว แล้วก็ผักปลังนะคะ นำมาผัดใส่กันก็ได้ นี่ถั่วฝักยาวฝักอวบๆก็มาใส่กับผักบุ้ง แล้วก็กะหล่ำดอก กะหล่ำดอกนี้เป็นกะหล่ำดอกที่เหลือช่วงฤดูหนาว ฤดูหนาวก็ได้กินหลายต้นอยู่นะคะ กะหล่ำดอก แล้วก็จะมีผักบุ้งเก็บได้กะละมังน้อยหนึ่งค่ะ เก็บได้เยอะมาก นี่ผัดครั้งนี้กินได้ประมาณ ห้าหก คนนะคะ เพราะว่าเก็บเยอะมาก ผักบุ้งที่บ้านแม่มะลิซ้อนมีอยู่ประมาณ สี่กระถาง นี่ดอกไม้จีนนะคะ ดอกไม้จีนก็เก็บมาผัดผสมกันนิดๆหน่อยๆ นี่ผักบุ้งต้นอวบๆ ผักบุ้งที่บ้านแม่มะลิซ้อนผักบุ้งจีนมีประมาณสี่กระถาง แล้วก็จะมี ผักบุ้งนาด้วยนะคะ ผักบุ้งบุ้งนาก็ประมาณ สามถึงสี่ กระถาง เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะหั่น แล้วก็นำไปผัดผักบุ้งไฟไม่แดง ไม่โหมไฟมาก ไม่ให้กระทะไหม้ ก็เลยเรียกว่าผักบุ้งไฟไม่แดง ตัดแม่มะลิซ้อนเวลาตัดผักบุ้งนะคะ จะตัดให้เป็นท่อน ทั้งใบทั้งก้าน กิ่งก้านสาขาเขานะคะ ทั้งใบและก้านผักก็ตัด ให้ ยาวประมาณหนึ่งนิ้ว หรือว่า บางท่าน จะชอบเด็ดหรือตัดเป็นช่อ อ่า บางท่านนะคะ จะชอบเด็ดหรือตัดเป็นช่อ นี่เห็นไหมคะ เป็นช่อเป็นยอดแบบนี้ ในร้านอาหารเขาจะทำกันแบบนี้นะคะ เป็นยอดเป็นช่อ แต่แม่มะลิซ้อนไม่ชอบค่ะ ชอบหั่นให้เป็นชิ้น ชิ้นหนึ่งประมาณหนึ่งนิ้ว นี่นะคะ หั่น ชิ้นละประมาณหนึ่งนิ้ว เพื่อสะดวกในการกิน ไม่ชอบทำเป็นช่อ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะหั่นผักทั้งหมดนี้ แล้วก็ กินกับข้าวต้ม เป็นผักบุ้งไฟแดงข้าวต้ม โอ้โทษค่ะ ผักบุ้งไฟไม่แดงข้าวต้มกุ้ย ข้าวต้มก็เราต้มขึ้นมาเอง ผักบุ้งเราก็ ผัดขึ้นมาเอง อันนี้กะหล่ำดอกนะคะ กะหล่ำดอกก็หั่นเป็นชิ้นๆทุกส่วนอ่อนค่ะ แล้วก็ไม่เหม็นเขียว เพราะว่าผักเราปลูกแบบธรรมชาติ ผักปลอดสารพิษ ก็จะผัดเป็น ผัดผักไฟไม่แดง ใส่ถั่วลงไปด้วย ถั่วก็หั่นเป็นท่อน นะคะ ท่อนละประมาณหนึ่งนิ้วเช่นกัน หั่นไป ถั่วนี้ก็กรอบๆนะคะ กรุบๆกรอบๆ เพราะว่าเราปลูกเองเป็นถั่วปลายเครือ ดอกไม้จีนไม่ต้องหั่นใส่ทั้งดอกเลยนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนนะคะ จะหั่น ผักบุ้ง แล้วก็ผักปลัง ผักปลังนี้ก็หั่นเป็นท่อนเช่นกัน ใบของผักปลังก็ใส่เป็นใบเลยค่ะ นี่ใส่เป็นใบเลย แล้วก็หั่นก้านและลำต้นเขาเป็นท่อน ท่อนที่แข็งแข็งหน่อยเราก็ไปชำต่อได้ ก็ขยายพันธุ์ผักปลังได้อีก ผักปลังปลูกง่ายนะคะ ไปชำใส่ถุงหรือชำใส่กระถางวางไว้ข้างรั้ว ร่มลำไรหน่อยนึงไม่ต้องแดดจัด เขาก็จะงามแล้วค่ะ ผักปลัง แม่มะลิซ้อนหั่นทั้งหมดแล้วนี่เห็นไหมคะ หั่นแล้วได้กะละมังน้อยหนึ่ง กะละมังหนึ่ง แล้วก็หมดนี้ก็กินได้ประมาณ โอ้ ห้าถึงเจ็ดคนค่ะ เยอะมาก ผักบุ้งปลอดสารพิษ ผักปลัง ถั่วฝักยาว กระหล่ำดอก ปลอดสารพิษ เดี๋ยวเราก็มาผัดแบบไฟไม่แดงกินกับข้าวต้มกุ้ย หั่นกระเทียมก่อนนะคะ กระเทียมแม่มะลิซ้อนใส่ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าผักเราเยอะนะคะ ผักตั้งกะละมังหนึ่ง กะละมังน้อยหนึ่งนะคะ ก็สับกระเทียม หั่นกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆ พร้อมพริกสดประมาณสองเม็ด ก็พริกสดนะคะ ท่านใดชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ท่านใดไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆ แล้วแต่ชอบ แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋า เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะหั่นกระเทียมทั้งหมดนี้ พร้อมพริกจำนวนสองเมล็ด ใส่ไม่เยอะแม่มะลิซ้อนไม่ชอบเผ็ดจัดนะคะ แล้วเราก็นำไปปรุงอาหารกัน นี่แม่มะลิซ้อนหั่นพริกเป็นเฉลียง แล้วก็หั่นสับกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆ เวลาเราไปผัดใส่น้ำมันจะได้หอม จะได้ชูรสยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปผัดผักบุ้งไฟไม่แดงกัน ตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันนี้จะเป็นน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันหมูก็แล้วแต่ใจชอบหรือน้ำมันมะพร้าว แล้วแต่มีนะคะ แล้วก็ผัด กระเทียม พร้อมพริกสด ผัดไปด้วยกันเลย ผัดให้หอมให้เหลือง ไม่ต้องใจร้อน ถ้าเป็นผักบุ้งไฟแดง เขาก็จะโหมน้ำมันให้ร้อนจนควันขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่พริก ใส่เครื่องปรุงไปพร้อมๆกัน แต่นี่แม่มะลิซ้อนผัดผักเพื่อสุขภาพ ไม่ต้องการให้กระทะไหม้ ก็เลยผัดผักบุ้งไฟไม่แดง เจียวหอม เจียวกระเทียม ประทานโทษนะคะ ผัดกระเทียม ผัดพริกให้หอมให้เหลือง ค่อยๆผัดใจเย็นๆนะคะ ก็เป็นไฟกลางโดยปกติ ไฟไม่แรงมาก เพื่อให้หอม กลิ่นหอมของกระเทียมจะได้อร่อยแล้วก็ชูรส ใส่ผักลงไป แล้วก็ค่อยๆผัด เต็มกระทะเลยค่ะ กระทะนี้ก็กว้างประมาณสองฟุตนะคะ เต็มกระทะเลย แม่มะลิซ้อนชอบกระทะโบราณค่ะ ไม่ชอบกระทะที่ขายในห้าง ไม่ค่อยชอบ ชอบแบบลูกทุ่งนะคะ ชอบแบบลูกทุ่ง เราก็ผัดผักกับกระเทียมเจียว แล้วก็พริกผัดให้เข้ากันนะคะ ให้ผักสลบก่อนหน่อยนึง แล้วเราค่อยมาใส่เครื่องปรุงกัน ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆให้ผักสลบ ผัดแบบนี้นะคะ ผัดผักแบบนี้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้กลิ่นไหม้ของน้ำมันพืช ไม่ได้กลิ่นไหม้ของน้ำมันหมู เพราะว่าเราผัดไฟกลาง แล้วก็ใส่ซอสไปหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ เต้าเจี้ยว ใส่ไปทีละนิด ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็ม ไม่มีอัตราส่วนที่แน่นอนแล้วแต่ชอบ แต่ขอแนะนำว่าเวลาผัดเวลาใส่เครื่อง ใส่เต้าเจี้ยว ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลก็ใส่ครั้งละน้อยๆ แล้วก็ชิมเอา เมื่อสักครู่ แม่มะลิซ้อนใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วเราค่อยตักชิม ชอบรสไหน เค็ม หวาน มัน แล้วแต่ชอบก็ปรุงเอา ถ้าชอบมัน ชอบหอมกลิ่นเนย ก็ใส่เนยไปสักหน่อยก็ได้นะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ นี่สุกแล้วก็ใส่น้ำมันหอย สุกแล้วนะคะเนี่ย ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง ค่อยๆใส่ ถ้าใส่เยอะจะเค็มนะคะ อัตราส่วนไม่ตายตัว แล้วแต่ชอบ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ผัดผักบุ้งไฟไม่แดง น่าอร่อยนะคะ พอผัดเข้าจริงๆก็จะเหลือประมาณจานหนึ่งแต่เยอะมาก ไฟเบอร์จะเยอะมาก ผัดผักบุ้งนะคะ กินไปก็เป็นยาระบาย กินกับข้าวต้มร้อนๆ อร่อยมากนะคะ นี่ก็สุกได้ที่แล้ว แม่มะลิซ้อนไม่ชอบใส่น้ำเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราตักใส่ลงจานแล้วน้ำในผักก็จะคลายตัวแล้วก็ซึมออกมาอีกครั้งหนึ่ง ผัดแห้งๆแบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวไปอยู่ในจาน น้ำของผักก็จะคลายตัวแล้วก็ซึมออกมาจากยอดผักบุ้งจากชิ้นของผักบุ้งอีกครั้งหนึ่ง ผัดคลุกเคล้ากันนะคะ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าเราผัดไฟกลาง เสร็จแล้วค่ะ ผักผักบุ้งไฟไม่แดง เรียบร้อย ใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ ประดับด้วยพริกสดหั่นอีกสองช่อนะคะ เดี๋ยวรอข้าวต้มกุ้ยนะคะ เปื่อย แล้วเราก็มากินผัดผักบุ้งไฟไม่แดงกัน ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>